เช้านี้นะครับมีโอกาสได้ไปวัดเชิงเลนที่นนทบุรีนะครับ ก็ตามกระแส TikTok อะครับที่มีปู่ ที่ว่าดูดวงแม่นๆ ก็เลยไปนะครับ ไปแต่เช้าเลย พอไปถึงเช้าปุ๊บก็ได้สวดมนต์เช้ากับ กับที่วัดด้วย แล้วก็เช้าก็รอใส่บาตรใส่บาตรพระพระที่นี่บิณฑบาตไปทางเรือด้วยเหมือนกันเสร็จแล้วก็มาทำบุญซื้อที่ดินถวายวัด
ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านที่มาได้มาไหว้หลวงปู่ฤาษีก็ก่อนอื่นเราจะได้ดูรับดอกไม้มาเสร็จแล้วอะไรแล้วก็มาประพรมน้ำมนต์รับของที่ระลึก
นะครับร่วมอนุโมทนาบุญกันนะครับ เสร็จแล้วพอทำบุญเสร็จแล้วเนี่ยก็ แพ็คแพ็คแพ็คเสร็จ ก็เผา เสร็จแล้วก็ไปไหว้ปู่ภุชงค์นาคราชแล้วก็ได้บัตรคิว บัตรคิวดูดวงนี่ได้คนที่สาม ก็ไปกราบปู่บอก จริงๆมาที่นี่นะครับนั่ง เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วงมาลงที่บางรักน้อยครับ แล้วก็มอต่อมอเตอร์ไซค์วินมา หกสิบบาทมาที่วัดเชิงเลนวัดท่าอิฐ สะดวก พูดถึงถ้ามาด้วย เอ็ม อาร์ ที หลังจากมาดูดวงที่นี่ ก็ได้นั่ง มอเตอร์ไซค์เครื่องจากที่หน้าวัดมาขึ้น เอ็ม อาร์ ที แล้วก็นั่งรถไฟฟ้า ไปลงที่วัดเทพมนเทียน